ตัว imou A1 กันค่ะทุกคนก็จะมีระบบ Night Vision นะคะ Smart Tracking แล้วก็ระบบ Pan Tilt ได้ค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะมาแกะกล่องตัวนี้จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ หรือว่า 3K ไปดูกันเลยค่ะ ภายในตัวกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือค่ะ ถัดมานะคะ ตัว body น้องนะคะ ดีไซน์งานออกมาแบบนี้นะคะ รุ่นนี้ก็ราคาไม่แรงนะคะ 1,000 กว่าบาท อันนี้คือหน้าตาน้องนะคะ ตัวขอบเลนส์น้องจะเป็นสีทองนิดๆนะคะ จะเป็นทรงกลม body พลาสติก ดีไซน์งานออกมาสวยงามค่ะ รุ่นนี้จะเป็น 5 ล้านพิกเซลนะคะ ที่สำคัญมีช่อง LAN support ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น A1 5 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้จะเป็นลำโพงเนาะ อุปกรณ์ที่ได้มาก็คือ1 body น้อง ถัดไปนะคะ อุปกรณ์ถัดไป ก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ เป็นช่อง USB นะคะ แล้วก็จะมีสายนะคะ สายที่ให้มานะคะก็จะเป็นหัว USB ฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราจะเสียบเข้ากับตัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นหัวแบบ Type C ค่ะ เสียบเข้ากับท้ายของตัวกล้องแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้คืออุปกรณ์ของน้องค่ะ การติดตั้งง่ายๆนะคะ ส่วน Memory นะคะ 128 จิกเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปค่ะทุกคน อุปกรณ์น้องก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมีฐานที่ยึดตัวกล้องค่ะ ยึดไว้กับบล็อกแบบนี้นะคะ โอเค เวลาติดตั้งเราก็จะยึดไว้กับบล็อกแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็สามารถที่จะคุยโต้ตอบได้นะคะ หมุนซ้ายขวาขึ้นลงก้มเงยได้นะคะ มีระบบ pan tilt แล้วก็มี Smart Tracking ค่ะ หมุนตามคนได้ค่ะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาดูฟังก์ชันข้างในของน้องกันค่ะว่าน้องทำงานแบบไหน ภายนอกน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มที่ใส่ Memory นะคะ หรือว่า Micro SD card ค่ะ เวลาเราใส่นะคะ ให้เราเอาด้านสีทองนะคะ คว่ำลงแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็เอานิ้วกดลงไปนะคะ ดังแกรกก็คือน้องเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม reset นะคะ เอาไว้เซตค่าคืนค่าโรงงานค่ะ ในกรณีที่ตัวกล้องมีปัญหานะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำโพงค่ะ ซึ่งเวลา Memory เสียนะคะ เราจะเปลี่ยนแล้วก็เอานิ้วกดลงไปค่ะ แล้วก็ดึง Memory ออกมา เสร็จแล้วก็เอา Memory อันใหม่หรือว่า Micro SD card อันใหม่ เสียบตรงนี้เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ค่ะ ตัวกล้องก็จะใช้งานปกติแล้วค่ะ ซึ่งสติกเกอร์ที่เป็น QR code ตรงนี้นะคะ ให้เราเก็บไว้ดีๆนะคะ อย่าให้น้องขาดเอาไว้เซตค่าดูออนไลน์ค่ะ